ສະບາຍດີ
สบายดีทุกคน หายหน้าหายตาไปนาน
ສະບາຍ ດີ ທຸກຄົນ
สบายดีบ่มาเซล
ສະບາຍດີ
เจ้าสิไปไส
ຂ້ອຍຈະໄປກ່ຽວເຂົ້າ
เฮาบ่ได้อัดคลิปโดนแล้วเนาะเฮาสิมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งโอ้อันนี้ก็ฟาร์มเป็ดของน้องนี่เอง
ອືມ
อืม
ນ້ອງວ່າມີ
นี่
ເປັດຫຼາຍໂຕ
หลายขนาดซาวปลายโตพู้นมะ
ເອົາໄປໂຕບໍ່
อือฮึ
ໂອ້ໂຫ ຫຼາຍ
ห่านมีห่านพร้อมเด้ทุกคนเลยอืมก็ให้เบิ่งส่ำนี้เนาะ
ຫຼາຍປະນະ ເປີດ ເປີດ
สิไปเกี่ยวข้าวบ่มาเซล ไปไสเกาะเกี่ยวข้าว
ກ່ຽວເຂົ້າ ຂ້ອຍໄປກ່ຽວເຂົ້າ
อืมสิไปเกี่ยวข้าวมะพร้าวเฮาอีพออั่น
ອ່າ ມະພ້າວ
ปลูกให้สิปลูกเรือนเนาะเฮาสิปลูกเรือนใส่แคมหนองนี่อีพอปลูกเฮ็ดสวนมะพร้าวไว้ให้
อ๋อ อีพ่อปลูกมะพร้าวให้
มะพร้าวน้ำหอมเลยทุกคนเลยซื้อมาแต่สวรรค์สิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆอันนี้ก็งัวของเฮาเอง้
โอ
เนาะอ๋อได้หลายตู่แท้ๆ
ຫຼາຍໂຕ
อืมงามปานหยัง
ໝູ ກໍມີ ເປັດກໍມີ ໄກ່ກໍມີ
อืม
ຄວາຍກໍມີ
<laughs> เจ้าคือคือโง่แท้มาเซล
ອື ຄື ຄືຄວາຍ
<laughs> คือควาย ควายได้หั่นน่ะ
ນີ້ແຫຼະຄວາຍອີພໍ່ ອ່າ ຄວາຍ ອີພໍ່
มื้อนี้ปีนี้บ่ทันตกจักโตบ่พอโง่เฮานะปีนี้เพิ่นยังบ่เฮ็ดลูกเลยเนาะ
ງາມ
งามขนาดหลายขนาด
ອືມ
งัวเฮาเองนะจ๊ะนี่ก็อีพอเฮ็ดโคเฟืองข้าว
ອືມ ຄວາຍ ຄວາຍອີພໍ່
ที่เหลือน่ะพอข้าวบ่
ເຂົ້າ
อืมควายเฮาน่ะยังจักโต
ເຈັດໂຕ
อืมยังเจ็ดโตโอ้ดี
ອືມ
ควายเฮาอันนี้กะ
ອືມ
เจ็ดโตยังเหลือเจ็ดโต
ຄວາຍຍານ
คือกันบ่เบิ่งเด้อทุกคน
ຄືກັນ ຄືກັນ ຄືຝຣັ່ງ
<laughs> ฝรั่งกับควายคือกันบ่
ຄືກັນ ຄືກັນ
<laughs> คือกันบ่
ຄືກັນ ຄືກັ ນ ຮ້ອຍເປີເຊັນ
<laughs> คือกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ຮ້ອຍເປີເຊັນ
เฮาก็สิปลูกเรือนแถวนี้แหละเนาะใกล้ๆอั่นแคมหนองนี่แหละเฮาสิปลูกเรือนใส่ดินกว้างกว้างทุกคนเบิ่งเดินงูเฮาแค่เบิ่งรอบๆ
ແປດໂມງເຊົ້າຮ້ອນແລ້ວ
แปดโมงเช้าฮ้อนแล้ว
ຮ້ອນແລ້ວ
เฮาก็กำลังสิไปเกี่ยวข้าวเนาะคอยเอาไปกับทุ่งนา
ໄປກ່ຽວເຂົ້າເໝິດມື້ເໝິດຄືນ
เม็ดมื้อเม็ดคืนบ่ได้นะมันหอน
ເໝິດມື້ເໝິດຄືນ
คนหั้นแหละสิตายก่อน สิให้เบิ่งบรรยากาศอันทุ่งนาเนาะ กับฝรั่งไปเกี่ยวข้าว
โอเคครับ
ถือน้ำน้ำดื่มแล้วก็สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
หมวกก็บ่ใส่ได้ทุกคนเลย
น้ำน้ำเกลือเร่ภาษาลาว
น้ำกะเล่บ่
น้ำเกลือเร่ สปอนเซอร์
ต้นมะฮุ่ง
ภาษาอังกฤษ sponsor ภาษาลาว สปอนเซอร์
<laughs> มีการเฮียดอีกได้ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะ ทุ่งนา มื้อนี้ก็ได้ลูกน้องแค่สองคนสามคนบ่ได้หลาย
จักคนเกี่ยวกับสองคนสามคน
We pay somebody also.
จ้างคน
อืมจ้างคนได้สามสี่คนบ่ได้หลาย
จ้างคน จ้างคนเกี่ยวข้าว
เขาบ่มาให้
มื้อละเท่าไหร่
มื้อละแสน
แสนหนึ่ง
อืม มื้อละสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
อืม
โอเคเนาะ
หืม
โอเคเนาะ
โอเคอยู่ แต่ว่ามันร้อนน่ะแหละมันเลยมีโอเค
บ่แพง เยอะแต่ว่ามีคนอยากได้เงิน
เจ้าเด้บ่อยากได้บ่เงิน ไปทางนี้ทางนี้ มึงเนี่ยหลงทางแล้วเด้
มองเลย
ทางนี้ ฮะ
There we go this way.
แล้วแล้วบ่เด้มามื้อวานนี่
มาเมื่อวานนี้
<laughs> ย่านเธอเขาเตะนี่หั่นแหละ อื้อหือข้าวน่ะงามเลยทุกคน
<clears throat> But you have to show me first how to do again.
สิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
โอ้ครับ
ล้มได้หงายท้องหงายไส้ได้ <laughs> อืม
สี่ สี่ปีที่แล้ว ข้อยมาเกี่ยวข้าว
อื้อหือย่างน้ำ
เห็นบ่เห็นบ่ปิงปิงปิง
งู
ปิง
ปีงอยู่ไสอันนั้นน่ะงูเด้อหั่นน่ะ
นี่
เออ
อะไรติ
<laughs> งูน้ำพะบ่ปีงปึกกะดอ
ลูกยานยานงู
<laughs> มันย้านปีง
ยานงู
ฝรั่งนี่ย้านปีง เกี่ยวเหือเลยเด้มันจะมีย่างน้ำไม่เด้อันนี้
ปิงมีมีบ่ปิงปิง
มีปีงบ่เพิ่นถาม
อืมข้อยย้านปิงจับข้อย
<laughs> อืม นี่เกี่ยวข้าวอย่างนำนะทุกคนมานะเกี่ยวน้ำกันเลยเกี่ยวเถิดมาเซล
อืม
เกี่ยวเถิดลงเลย
ลง
ชิลาลาโตะน่ะแกล้งมือในกว่าจะทุมีอ๋อนี่เด้เมฟโกเฮียทอดไว้นี่เกิบน่ะเจ้าจับกล้องเดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่
เกี่ยวข้าว
เยอะฝรั่งไปกินข้าวเลย
ข้อยกินข้าวแม่นสี่ปีที่แล้วข้อยมาเกี่ยวข้าวอยู่นี่ก่อนโควิด
มามาฝรั่งจะกินข้าวเยอะฝรั่งจะต้องเกี่ยวข้าวได้
กินข้าว กินข้าวคู่มื้อ
เฮ็ดอันนี้เด้อมาเซลเด้อ
อ่าอ่าอ่า
เห็นเกี่ยวข้าวฝรั่งก่อน
เอาเอา
ฝรั่งลืมแล้ว
ลืมแล้ว
อืม
ข้อยลืมแล้ว
ค่อยคำลืมแล้วหลายปีแล้วบ่ได้เกี่ยว
หลายปีบ่อ่าอ่า
มาเด้อทุกคนเกี่ยวข้าวนำกัน
เป็นตลาดเฮ็ดเป็นเนาะ
Can you put
<laughs>
อืมโต๊ะโต๊ะแล้วก็เอาโต๊ะมัดนะนี้มาเซล
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว But this I didn't do before.
นี่ดิแล้วก็ไว้นี่
เอาไว้นี่
อืมเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบนึง
อืมแก้วแก้วแก้ว
อืม
อืมอืม
เกี่ยวไวๆเด้อมันจะแล้วไว
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
อืม <laughs> Be careful cut your hand
<laughs> อืมอืมระวังตัดมือ
แนวนี้เด้อเบิ่งเวลาสอนนะถ้าเฮ็ดบ่เป็นบ่ให้กินนำได้
<laughs>
<laughs>
ถ้าตัดมือเฮ็ดงานบ่ได้หาเงินบ่ได้ ตัดมือ
เอามาเจ้าเจ้าเกี่ยววันนี้เมื่อคืนนี้ได้จะคือเมื่อคืนนะฝรั่งเกี่ยวข้าวเอาคือจับแนวนั้น
นี่บ่
<laughs> เพ้อมันจับแนวนั้น
จับอันนี้ฝรั่งจับแบบนี้
อืมระวังตัดมือผู้เจ้าใด
อืม
ตัดคอใช่ใครแน่แต่ตัดมืออย่าเฮ็ด
นี่ ตัดมือตัดคอตัดห้ำพร้อมบ่
<laughs> มึงแน่มันตัดข้าวมันตัดเป็นนะ
แต่ว่าเกี่ยวไว้บ่ได้เพราะว่าเป็นฝรั่ง
อืม อืมเป็นฝรั่งเกี่ยวข้าวมีไหวเป็นฝรั่งเขายังกินได้อยู่เอาไว้ไว้เฮ็ดไว้ไว้เฮ้เป็นบาปมันเกี่ยวข้าวมันเป็นนะ
นี่บ่ เห็น
ฮะ
แบบนี้บ่พอบ่
เอาคือมีเอาโต๊ะเน็บก้นอ่ะ
เฮ็ดนั่นเลยอ่ะ
พูดเลยดิ
สิเลย
พูดบี in the back นี่ไง
นี่ข้อยบ่มี
เอายัดเท่าก้น
น้ำเจ้า
นี่เด้นี่ขับเพิ่นเอามาเฮ้อเด้เด้
อ่า
อยู่น้ำเจ้าผู้เจ้าละมีเอา
อืมอืมบ่เห็นข้อยบ่เห็น
ผู้เจ้าละปึก <laughs> อันนี้เอาเว้นในนี้เด้ออย่าเฮ็ดกับข้าวตกได้แก้คอลงมาหนได้นี่
ข้อยบ่เห็น เออๆอย่าเว้าหลายเด้อ
เมื่อมัดเป็นนะ
เกี่ยวแม่เกี่ยวแม่
<laughs> มามัดข้าว <laughs> แบบนั้นแหละ
แบบนี้บ่ เออเห็นบ่เกี่ยวข้าวเป็นอะลี
<laughs> อืม
อ่ะ
<laughs>
โอเค
เอาไหมเอาไหมซ้อมไว้ซ้อมไว้ <laughs> อืมตัดข้าวนะอืมเฮ็ดคือกกคือบักกกไม้นี่แหมอืม
ไว้บ่ได้
ไหวบ่ได้
เฮ็ดช้าๆ
เอาเนี่ยละบ่อันนั้นน่ะ นี่น่ะเธอตีนเจ้าน่ะ คือบ่เอา
เอาลืม
เห็นลืมมันว้าว <laughs> มันเก่ง <laughs> เกี่ยวบ่เกี่ยวข้าวอย่างน้ำมึงเนี่ยทุกคนปอนตวนนะยี่
เห็นบ่
<laughs> ระวังปีจับคอเด้อ
อืมมีตุงตุงแล้วตุงวัด
เอาไว้คันหน้าก็ได้ก็เดี๋ยวมันมีต้องมัดป้ามาพี่มาเซลมาเกี่ยวทั้งนี้มันจะมีมีน้ำ
บ่เป็นหยัง
นี่ทางมีมาแม่
เออแบบนี้ก็ได้
มันย่างน้ำนะมันละซานั่น
อืม
อย่าอ้อแอ <laughs> คนงานก็อยู่แต่คาดบ่
มีตุงทิ้งแล้ว ได้ตุงทิ้งแล้ว
พี่มาพี่ not need to hold and then you not need to put together.
เอานี้ก่อน
No, come here here
No, why? What's the problem here?
here มาแม่อย่าเว้าหลายมา
โอ้เว้าหลาย
ในเกี่ยวข้าวนะ <laughs> จนให้มีเยอะมาบ้านในย้อนขี้ขานเกี่ยวข้าว <laughs> เกี่ยวไวๆอย่าเฮ็ดลิ้น
ข้อยบ่เฮ็ดลิ้น
เบิ่งแน่
ข้อยเกี่ยวข้าว
การตัดข้าวได้นะจับแนวนั้นได้ อืม
เห็นบ่
เห็น มักบ่มักเกี่ยวข้าวบ่อามาเซล
มักกินข้าว
มักกินข้าวแต่มีมักเกี่ยว <laughs> อ้ายเฮ็ดบาปฝรั่งเด้แดดก็ฮ้อนก็ฮ้อนมือฟ้าแจ้งกว้างเลยฮ้อนนั่นแหละไวๆแน่อีนายนะ <laughs> อีนายอันเว้าอยู่นั่นแหละเอา อีนายน้องแบคนงานก็ติดอยู่แต่ขั้นพู้มีต้องมัดที่รักอยู่นี่นะเว้นในนี้โลด
มีต้องมัดบ่
เพราะว่า บ่เพราะว่าอัน
อืม
มันมันมีน้ำเด้เขามัดเฉพาะมีน้ำ
มีคน อ
อืมื
มโอเครู้จักแล้วนะ
อืม เออ
มีต้องมัด
เออ
โอเคง่ายกว่าสบายกว่า
เอออันนั้นแหละยังเมานะเฮ็ดข้าวเหี่ยวก็ทึกเชคือเด็กน้อยเกี่ยวข้าว <laughs>
เฮ้ย
มื้อแลงก่อน
ประเทศข้อยบ่มีบ่มีข้าวบ่มี
บ้านเจ้ากินหยัง
กินมันฝรั่งกินข้าวโอ๊ต
อืม
บ่กินข้าวกินข้าวแต่ว่าบ่มีน้ำ
เป็นยานหอนเป็นเอาเสื้อกบโหนะทุกคนเบิ่งไวๆไวๆอย่าเฮ็ดลิ้น
นี่เพื่อเห็ดลิ้น
หันน่ะน้องข้าวเขาก้นน่ะเอาแน่
เพื่อเห็ดลิ้นข้าวเห็ดลิ้น
นี่ <laughs> เหยียบข้าวเลยฮะ <laughs> อันนี้
เด้อ โอ้อุ้ย
เออ
เห็นบ่
ตายโลดนั่นนี่ก็ปิดอืมเกี่ยวมีเป็นนะทุกคน
ฮะ
แลนพร้อมโต๊ะแน่โต๊ะโต๊ะโต๊ะซื้อกระตัวเออโต๊ะแน่ผู้มัดก็ตายเดี๋ยวถ้ามีเฮ็ดมีโต๊ะ
เห็นบ่เนาะ
<laughs> เออเออว่างโลดปะลงมาเออยาวๆอย่างนี้แหละคักคักคัก
เออเออ ทักบ่
เออเอาไหม <laughs> อย่าเผาเบอร์ได้ทุกคนให้เบิ่งให้ให้เบิ่งกันฝรั่งเกี่ยวข้าวก่อนเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเนาะปีนี้ปีที่สองแต่ว่าปีปีนั้นนะข้าวมันไม่ได้ต่ำแนวนี้อันนี้ข้าวต่ำโพดเจ็บเอวเพิ่นว่าเพิ่นสูงเด้
เอ้าบ่แม่นข้าว กำลังเป็นสูง สูง
งามงามข้าว ข้าวปีนี้เกี่ยวกับบ่แพ้บ่ไหวนั่นกันหน้านะบ่าวนะ
อืมหอมเด้
หอมบ่
อืมหอมเด้หอมเด้
หอมเด้หอมเด้ <laughs> หอมคือข้าวจี่บ่
หอมเด้ อืม
<laughs>
หอมข้าวจี้
อันนี้ได้แสบกว่าข้าวจี่ใช่ได้
แซ่บกว่าข้าวจี้บ่
อืม
คนลาวมัก
เดี๋ยวสิเฮาสิเฮ็ดบังข้าวหลามเนาะ
มันข้าวหลามโอ้แซ่บมันข้าวหลาม
อืม
ข้าวไหม้ใส่ข้าวไหม้แซ่บกว่าแซ่บที่สุด
ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งน้องเกี่ยวข้าวก่อน เป็นจั่งใดล่ะ สบายดีสบายดี
จ้า
จ้า เบิ่งแน่เกี่ยวข้าวอย่างน้ำนะจ้า
มาเด้อเกี่ยวข้าว
ทางพุ้น มาเด้อเกี่ยวข้าว ทางผีน่ะย่างน้ำแต่เฮาเอามันมาเว้นอยู่บนย่างน้ำเพราะมันสา มัดบ่เป็น <laughs> เยอะ
เอาบ่จิตลา
<laughs>
บ่เคยบ่
เคยไว้ๆเจ้าน่ะอย่าเว้าหลาย
เฮ้ย คือเว้าหลายเจ้าเว้าหลายโพด
ไว้ๆแลนหอม <laughs> เมื่อเมขี้ขานกับโผเกี้ยวเฮ้ยเนาะเบิ่งแม่โกะข้าวนะ <laughs> โอ้ my god ฮะฮะฮะคลิปนี้กันล่ากันไปช่ำนี้เนาะเฮาขอไปเกี่ยวข้าวกันนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าเผาเบอร์กันได้เด้อ
Just like a bye bye. Bye bye.
เจอกันที่คลิปหน้า เดี๋ยวสิเฮ็ดอันคลิปให้เบิ่งเฮาบ่ได้โพสต์หลายเดือนแล้วเนาะ
อืมอืม
เป็นปีแล้วมั้งเฮาบ่ได้โพสต์คลิปเฮาบ๊ายบายมาเซล
Bye bye. Bye bye ทุกคน
บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
อืม
เกี่ยวไวอาลี